พี่แม็กคะ ลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งปีนี้หรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ แต่เรื่องที่ต้องระวังไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิ์นะครับ ยังมีเรื่องของมิจฉาชีพที่ต้องระวังกันด้วย
จริงค่ะ แป้งได้ยินมาว่าเขาหลอกกันด้วย เอส เอ็ม เอส ส่งมาบอกให้กดลิงก์และจะส่ง โอ ที พี มาให้ยืนยันสิทธิ์ แต่จริงๆแล้วลิงก์ที่แนบมาอย่าเผลอไปกดเชียวนะคะ อันตรายมากค่ะ
ใช่ครับ เพราะการลงทะเบียนของโครงการนี้จริงๆ แล้วจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง หรือผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นระบบจะส่งรหัส โอ ที พี เข้ามายังอีเมลของเราที่เราลงทะเบียนไว้ ไม่ใช่ เอส เอ็ม เอส นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าได้รับ เอส เอ็ม เอส แปลกๆ หรือแนบลิงก์แบบนี้มา บอกเลยว่าอย่ากด และระวังโดนดูดข้อมูลส่วนตัว หรือโดนขโมยเงินในบัญชีโดยไม่รู้ตัวค่ะ พี่แม็กคะ แล้วถ้าสมมติว่าแป้งเผลอกดลิงก์เราต้องทำยังไงต่อคะ
ครับสำหรับใครที่เผลอกดลิงก์นะครับหรือสงสัยว่าตัวเองกำลังโดนหลอก ค้นหาคำว่าไทยโพลิสออนไลน์นะครับหรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
อย่าให้มิจฉาชีพมีช่องทางหลอกลวงเราและคนรอบตัวเราค่ะ
ครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับรายการรู้ไว้ไม่โดนหลอกธนาคารไทยเครดิตเป็นห่วงทุกคนเสมอนะครับเพราะทุกคนคือคนสำคัญสวัสดีครับ